สนับสนุนโดย ใช้เสือให้ครบจบทุกปัญหา
โอ้สวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ค่
สวัสดีครับ สัวัส
บ
ะ
ดีน้องขวัญน้องฮ่องเต้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์
ครับ
Wall and Floor Technology Center นะครับ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมเอ่อเอนะครับวีรวัฒน์ถนอมเลี้ยงนะครับ ผู้จัดการศูนย์ Wall and Floor Technology Center ครับ
นี
สถาบัน่เทคโนโลยีผนังและพื้น
พื้นตราเสือ
ตราเสือนี
ใช่เลยใช่เลย
่ ที่นี่คือสระบุรีแก่งคอย
ถูกต้องครับ
คือเป็นสถาบันของเราเลย
ค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม
เราเปิดสถาบันนี้ขึ้นมาเพราะอะไรอ่ะ
จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการพัฒนาช่าง
อืม
แล้วก็ยกระดับ
ค่ะ
เออ
มาตรฐานการทำงาน
อืม
เออ
เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ
อันนี้สำคัญอัน
ชอบคำนี้ชอบคำ
สำคัญ
นี้สำคัญนะ
นี้
มากๆครับ เป็นรากฐานของประเทศเราเลย
อา
เพราะว่าช่างหลายๆคนที่เขาทำงานกันเนี่ยเขาไม่ได้รับการฝึกฝนใดๆมา
อืม
ถูกต้อง
เขาเขาประกอบอาชีพเลย
ถูกต้อง
คราวนี้
อืม
ถูกต้อง
ปัญหาที่ตามมามันคือว่าพอไปทำงานจริงแล้วมันเกิดปัญหาหน้างานมันมาตรฐานต่างๆเนอะ
ใช่
เทคนิควิธีการต่างๆมันเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับสอนครับ
อืม อยากไปดูข้างใน
พาไปดูหน่อย
ได้ครับงั้นขออนุญาตเรียนเชิญด้านในเลยนะ
อยากไปดู
ได้เลย
ได้เลยคร
ครับครับผมครั
ครับยินดีครับ
ับ
บ นะครับก็จริงๆ
อุ๊ย
จุดนี้นะครับ
เห็นอันนี้ก่อนเลย
นี่เสือเลยแล้วไม่ได้ texture ธรรมดานี่คือปูน
นี่นี่อ้อ
เป็นปูนฉาบสี จริง ๆแล้วเนี่ยถ้าเราสองสองท่านนะครับ
ชัดเจนขึ้น
ครับ
มายืนกันตรงนี้
ค่ะ
ครับ
เราก็จะดูว่าอ๋อมันแค่ปูนฉาบสีเท่านั้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คลับคล้ายคลับคาว่าเป็นเสือ
อ่ะ
นะครับ แต่ถ้าอยากให้รู้ว่าเสือจริงหรือไม่
เออเออ
เออ
ยกโทรศัพท์ขึ้นมานะ
เฮ้ย
หรอลองสิลองคุณลอง
ครับอ่า
ทำไมอ่ะถ่ายรูปเหรอ
สิ
จะเห็นภาพชัดเลยว่า เสือตัวจริงเป็นอย่างไรอ่า
เออ แล้วถ่ายพี่เอนี่เออ
อ่า
เอ๊ะทำราวใส่หน้าไม่ใช่เฮ้ย
ชัดปะชัดปะชัดปะ
หูฮึฮึ
อ่ะมันชัดกว่ามองตาเนื้อ
อ่ะดูอันเนี้ยอ่ะ
อ่ะมันชัดกว่า
อันเนี้ยอ่ะ
อ่าเป็นไงฮะ
นี่โฮกเลย
นี่นี่นี่อ่ะดูอ่ะอ่ะ
โฮกเลย
เอ๊
อ่
เอ
เสือเลย
อ
า
ที่นี่ใหญ่แค่ไหน
จริงๆที่นี่นะครับก็จะเป็นสองอาคารหลัก
อืม
สอง
ค่ะ
นะครับก็จะมีทั้งศูนย์พื้นและศูนย์ผนัง
อาคารหลัก
อืม
เออ
ส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ผนัง
โอเค
อ่าโอเค
นะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์ wall นะครับ
วอลอืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการตกแต่งภาย่
นี
ในของเราก็เน้นในเรื่องของงาน wall เป็นหลัก
วันนี้หินขัดดิ
นะครับ หินขัดครับ
รู้เลย
ใช่ไหมใช่ไหม
คุณอาจจะไม่เชื่อเลยว่าเราสามารถนำหินขัดที่เราเห็นที่พื้นนะครับขึ้นมาบนผนังได้
ว้าวมาก
เอ
อ่า
อ่า
อ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเป็นหน้าเสือ
ใช่ไหมโอ้ยอันนี้น่ารักจริง
อ่าสวยไหมครับ
โอ้ยน่ารักจริงโอ้ย
อ๋อ มันเป็นหน้าเสือเล็
หน้าเสือหน้าเสือ
หน้าเสือครับเป็นหน้าเสือ
กๆมันเป็นหน้าน้องเสือ
เป็นโมเสกเหมือนโมเสกหน้าเสือเล็กๆเออน่ารักมากเลยอ่ะ
เล็กๆครับใช่ หล่อจากซีเมนต์ฮะสวยเลยไหมฮะ
คือซีเมนต์ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับเป็นซีเมนต์ครับ
แล้วนี่คือสีของซีเมนต์เลย
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่มาทาสีนะ
อ๋อตอน ตอนนั้นไม่ได้สังเกตว่าเป็นหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นหน้าเสือ
เสือ
อ่า
ใช่ไหมโอ้ยน่ารักจังเลยวะขอดูหน่อยคือ
แล้ว
อืม
เอางี้แล้วกันเข้ามาที่เนี้ยมัน
อืม
มันสิ่งแรกที่ผมรู้สึกเลยคือมัน inspire
อืม
มันมันมันบันดาลใจให้เราแต่งบ้านได้หลาย
อืม
ถูกต้องครับถูก
แบบ
อือ
ต้อง
มากๆด้วยด้วย
หือ
element ที่คือผนังกับพื้นนี่แหละ
ถูก
ใช
เท่านี้มันคืออุ้ย่เราเราก็ตอนแรกก็นึกว่ามันต้องผนังปูนทาสี
อ่า ธรรมดาทั่วไปอืม
จบแต่นี่คือแบบเฮ้ยมันทำได้หลายอย่างมากเลยอะด้วยเทคโนโลยี
ถูกต้องครับ
อืม
ของวัสดุด้วยแล้วก็ฝีมือช่างถูกไหมฮะ
อืม
ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งที่เนี่ยเน้นเรื่องนี้มาก
ถูก
นี่คือหัวใจเลยครับ
อืม
ๆใช่ไหมอ่ะโอเคพี่นำ
ครับ
อืม
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญ
ต่อเลยครับ
ไปไปไป
ต่อครับ
พี่ค่ะเรามีกี่หลักสูตรอะไรยังไงอะที่เนี่ย
นั่นน่ะดิ
ปัจจุบันเองนะครับต้องบอกว่าศูนย์ของเราครับก็เปิด
อืม
มาประมาณสักสิบหกปีแล้ววันนี้เราก็มีการรวบรวมเรียก knowledge หรือองค์ความรู้
ค่ะ
ครับ
นะครับจัดทำเป็นหลักสูตรนะครับ
อืมอืม
อืม
ไว้สำหรับถ่ายทอดนะครับให้
อืมอืม อือหือ
อืม
กับผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ภายในศูนย์ของเรา
เออ
อืม
ถึงสิบสองหลักสูตรเลย
โอ
สิบสอ้งหลักสูตรเยอะมาก
ใช่เป็นหลักสูตรที่ตรงต่อความต้องการของช่างและก็ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนเลย
อันนี้คืออิฐต่ออันนี้อิฐต่อ
คืออะไรอ่ะอีกก็หมด
อ่า
นี่เห็นบ่อยนี่เห็นบ่อย
เลย
ที่เรียกอิฐมอญนะครับ
นี่มันนี่อิฐมอนอ่า
อ๋อ
อิฐที่เราเห็นใหม่ๆที่เรารู้จักกันอิฐมวลเบา
เออ อิฐมวลเบาอ่า
นะครับหรือ lightweight นั่นเองอิฐแต่ละประเภทนะครับต้องมีเทคนิคการทำงานแตกต่างกันการเลือกใช้ปูนก็สำคัญเช่นเดียวกัน
เออ เออ
ฉะนั้นถ้าดีเลือกใช้ตราเสือ
อืม
เพราะว่ามีแยกประเภทไว้ให้เรียบร้อยเราเคยบอกไปแล้วอุ้ยมวลเบาต้องใช้ปูนแบบหนึ่ง
ครับผม
ใช่
ปูนฉาบแบบหนึ่งก่อแบบหนึ่งด้วยแตก
ใช่ ใช่
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ต่างกันหมด นี่อุปกรณ์นี่เครื่องมือเครื่องมือ
นี่
อันนี้จะเป็นเครื่องไม้
นี่
ต่ออิฐ
เครื่องมือครับที่เรา
นี่
อืม
เตรียมไว้นะครับให้กับผู้ที่สนใจ
ค่ะ
เกรียงต่างๆโน่นนี่
นะครับเข้า เข้ามาเข้ามาเรียนรู้นะครับมีทั้ง
อืม
อืม
ในประเทศเรานะครับมีทั้งต่างประเทศ
ค่ะ อ่
อ่
นะครับ
า
า
แต่ละแอปพลิเคชันแตกต่างกันเกรียงที่การก่องานฉาบ
นี่ หมด
อ่าคนละแบบหมดเลย
นะครับ
ปึ๊บ
เกรียงที่ใช้กับงานปูกระเบื้อง
บางอันไม่เคยเห็นหน้าเลยนะเออเราเราเคยเห็นแต่เกียงเนี้ยเกียงหวีนะ
อ่า
เออเออ
ใช่
เนี่ย
ใช่ใช
ครับ
เกียงหวีเกียง
อ่านอกเหนือจาก
่
Product ที่น้องๆสองท่านเห็นแล้ววันนี้
จ้ะ
ค่ะ
เนี่ยเรามีหลักสูตรที่เกี่ยวกับการนำเอาตัว Product ไปใช้งาน
ค่ะ
ไป apply ไปใช้
ไป apply สร้าง
ดีม
อืม
ความแตกต่างนะครับ
าก
อืม
ค่ะ
สำหรับแรงบันดาลใจของเจ้าของบ้านนั่นเอง
เ
อ๋อ
อ่าหลักสูตรนี้เป็น
ออ
Advanced
เออ
ค่ะ
นะครับสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับช่างโดยทั่วไปนะครับอ่า
ครับ value added ให้กับตัวเองนะให้กับตัว
ว้าว
ใช่ใช่
เองแล้วก็ product ด้วยคือเราเรารู้สึกว่าช่างคือศิลปิน
อืม
ถูก
ใช่
ถูกไหม
ต้องถูก
ใช่
ช่างมันคือ
ต้อง
ใช่
skill
ถูกต้อง
อืม
คืองานฝีมือแล้วก็ช่างก็คือศิลปินนี่แหละ
อืม
ถูก
แต่
อืม
ต้อง
แค่เขาไม่ได้ใช้พู่กันไม่ได้ใช้สี
อืม
ถูกต้อง
เขาใช้วัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยในการสร้างสรรค์ผลงาน
อืม จริงจริง
บ้านก็คือ painting อ่ะใช่ไหม
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมา create ตรงนั้นสีนี้สีนั้น texture แบบไหนนี่มัน
อืม
creativity ล้วนๆความ
ส
ถูกครั
ุ
คิด
บ
ดๆ
สร้างสรรค์ล้วนๆ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ถ้ายิ่งคุณมาขยายโซนนี้ของ
ถูกต้อง
องค์ความรู้ใช่
ตัวเองถูกไหมคุณก็จะมีคุณก็จะทลายขีดจำกัดตัวเองได้เยอะขึ้น
ใช่
ถูกต้องครับ
อื
เหมือน unlock skill ไปเรื่อยๆ
ม
ถูกถูก
ถ้าคุณครบสิบสอง skill นี่โอ้โหคุณกลายเป็นซูเปอร์
โอ้ดีจัง
สุดยอดเลยครับสุดยอด
ฮีโร่เลยนะเว้ยเอ
<laughs>
อ
นอกเหนือจากนั้นนะครับวันนี้เรายังมีการ
ค่ะ
co ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐด้วย
เฮ้ย
อ๋อเห
อ่า
ยังไงยังไง
รอ
วันนี้เรามี knowledge ของเราแล้วเรามีการ co กับหน่วยงานภาครัฐในการ
ค่ะ
อืม
จัดเป็นศูนย์ทดสอบ
อืมอืมอืม
มาตรฐานฝีมือแรงงานปัจจุบันเองเนี่ยเรามีหลักสูตรนะครับที่คอยให้บริการนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
ในการที่มาเรียนรู้นะครับและผ่านการทดสอบถึงห้าหลักสูตรด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรงานก่องานฉาบนะครับงานติดตั้งผนังคอนกรีตมวลเบา
อืม อืม
ฮะ
นะครับงานปูกระเบื้องรวมถึงงานหินขัดด้วยหรือ
อ่า
อ่า
ที่เรียกว่า terrazzo ตัวนี้เนี่ยถ้าผ่านการอบรมแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับก็สามารถรับใบ cer นะครับของทางกรมพัฒน์ได้ด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
อ๋อมีมีตราเรียบร้อย
อ่า มีตา
สุด
คุณก็
เรียบร้อย
เท่อะ
จะแบบ authorize ตัวเองเลย
เอ อ
ผ่านการ validate จากภาครัฐ
อืม
โคตรเท่
ร่วมกับทางเราอ่า
พี่ค่ะอย่างนี้คนทั่วไปเรียนได้ไหม
เออ
เรียนได้ครับ
อ๋อ
คนที่สนใจก็สามารถ walk in เข้ามาเรียนนะครับหรือผ่านทาง
ค่ะ
เพจ Facebook ต่างๆ เข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้
นอกเหนือจากนั้นนะครับ วันนี้เราเปิด option นะครับในการที่เข้าไปเยี่ยมชมเสมือนเดินทางมาที่ศูนย์ของเราเลย
เออ
เหร
ฮะ
นะครับอ่า
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่เคย
ออนไลน์เหรอ
ออนไลน์ครับ
เป็นวี
เรียนออนไลน์นะ
เรียนออนไลน์เป็น
อาร์เลยปะ
วี อาร์อ้าวถูกต้องแล้วน้องขวัญทราบเลย
ว้าว ก็บอกว่าแบบว่าเสมือนมันก็ต้อง
เออ
วีอาร์
เออเออ
ใช่เป็นวีอาร์ฉะนั้นเนี่ยเหมือนที่เรา
เออ
walk in รอบศูนย์เราอะครับเราสามารถผ่าน
ครับ
วี อาร์ ได้เลย นอกเหนือจากการเยี่ยมชมผ่านโลก วี อาร์ แล้ววันนี้เรายังมีหลักสูตรที่เป็น
ค่ะ
e-learning
ครบมากอ่ะ
เรียนได้ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สะดวกตอนไหนเรียนตอนนั้น
สามารถเรียนรู้มี pre-test มี post-test ภาคทฤษฎีนะครับปฏิบัติ
ค่ะ โหดีมาก
อ๋อ
อาจจะต้องมา
ดีมาก
มาที่นี่
ที่นี่
อืม
ส่วนในเรื่องของผลการเรียนภาคทฤษฎี
อืม
ครับ
ถ้าผ่านแล้วสามารถปริ้นเป็น e-cert ได้ด้วย
เจ๋งว่ะมัน
มิติใหม่ครับมิติใหม่
เริ่มสนใจเริ่มสนใจละ
เหมือนประหยัดเวลานะเหมือนว่า
มิติใหม่
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
มาปฏิบัติที่นี่มันเหมือนก็ย่นไปครึ่งครึ่งเลย
ใช่
อืม
ด้วยซ้ำอ่ะใช่ไหมเออ
ถูกครับถูกครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ที่อยากเรียนรู้เนี่ย
อืม
สามารถต่อยอดนะครับเรียนได้ตลอดเวลาทุกที่ทุก
อืม เออ
อืม
เวลา
ผมอยากไปดู
ไปอีก
อ่ะ
เขาเขาแค่ศูนย์ฝึกวิชาแล้วอะเอ
เดี๋ยวจะพาไป ใช่ครับไปในส่วน
<laughs>
อ
สูตรตรงโซนเวิร์กช็อปอ่าเดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่
พาน้องสองท่านไป
อ่ะเชิญ
ไปค่ะไปไป
ครับเรียนเชิญครับ
เชิญครับ
ว้าว
นี่มันสำนัก ฝึกวิชา
ตักกศิลาตักก
เท่ม
ตักกศิลา
ศิลา
าก
โอ้โหรู้ไวเลยตักกศิลา
อ่าตักกศิลา
<laughs> โอเค
นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่เก็บตัวนะครับของ
ว้า ว ค่ะ
เออ
น้องๆเยาวชนทีมชาตินะครับก็จะมีสองท่านนะครับ
ครับ เออ
อืม
มีน้องโดกับน้องดรีมนะครับ
นี่เหรอคะ
วันนี้เนี่ยเราเป็นเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อม
ค่ะ
ครับ
นะครับน้องเองเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายไปฝรั่งเศสไปแข่งที่ฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
จากที่ฝรั่งเศสเหรอ
อ่า ตัดที่ฝรั่งเศสที่ลียอง
ป่ะ
ซึ่งเสือเราก็
ครับ
support เต็มที่
เต็มที่ครับร่วมกับทาง
อืม
โหเท่มาก
ตัว WorldSkills นะฮะ
ดีเนาะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวมาอีกหนึ่ง station นะครับ
มัน
แห่งความ
เฮ้ย
ละลานตาไปหมดเลยที่นี่
อลังการนะครับ นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบผนังนะครับ Tiger Compacting Mortar นะครับซึ่ง
ค่ะ อือ หือ อืม
Tiger Compacting Mortar
เป็น ใช่ครับซึ่งเป็นระบบผนังหล่อในที่นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Cast in Place ตัวนี้ได้ในเรื่องของ
ค่ะ
Quality เรื่องของ Speed นะครับได้ดีทีเดียว
อืม อืม
ครับ
นะครับตัวนี้สามารถทำงานง่ายนะครับก็คือสามารถหล่อนะครับแล้วก็แกะแบบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ
เร็วมาก
skim ผิวนะครับให้เรียบเนียนอย่างที่เราเห็นนี้เลย
เออ เนียนจริงมัน
อุ้ยเนียนเนียนมาก
ครับ ก็จะทำให้การทำงานได้เร็วขึ้น
เออ เร็ว
ค่ะ
นะฮะจะ
แล้วก็มีคุณภาพ
ถูกและที่สำคัญที่ผมเน้นมากที่สุดก็คือเรื่องของ
อืม
waste จะเห็นว่าตัวนี้
อืม
waste จะน้อยมากนะครับเพราะเป็นการหล่อเลยที่แล้วก็เก็บด้วย
อืม อืม
skim นะครับ
อืม
โห
ก็สามารถทำงานได้รวดเร็วและง่ายด้วยนะครับ
โอ้เรียกว่า
ค่ะ
คุณภาพงานออกมาดีมาก
เป็นงานเป็นงานเปียกที่
โห อืม
ได้หน้างานแทบจะเหมือนงานแห้ง
เป็นตัวเทคโนโลยีที่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับ
เออ
เออ
สำหรับ
อืม
การก่อสร้างในปัจจุบันด้วย
อ
ครับครับครับ
นะครับรวดเร็วสะดวกนะครับแล้ว
ืม
อืม
ค่ะ
ยังแถมยัง control อะไรได้หลายอย่าง
นี่
อ่ะพี่เชิญต่อเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปเลยนะครับเพื่อ
นำเลยนำเลยพี่นำเลย
ไปครับไป
ไม่เสียเวลา
นำเลย
ครับ
นะครับเรียนเชิญครับ
เอาเลยครับนำเลยครับ
ที่นี่เนี่ยจะมี mock-up มากมายนะ
โ
เออ
ครับ
ห
ใช่
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรียนรู้กับมันนะครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ที่นี่
พอมันมี mock up อย่างเงี้ยเราเห็นภาพจริงง่าย
อ่า
ใช่
เข้าถึง
ใช่ครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆมือต้องเปื้อนแน่นอน
แต่ได้ความรู้ครบถ้วนได้ลอง
ถูกต้องครับ
อืม
ทำจริงๆ
อืม
ฝรั่งบอกเฮ้ยยังไงต้อง hands-on ใช่ไหม
ต้อง
อืม
คือยังไงก็ต้อง hands-on คือให้ทำยังไงก็ได้ให้มือเลอะมือเลอะแล้วได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม และเรามีมืออาชีพประกบตลอดถูกไหมคะอ่า
ถูกต้องเรามีโค้ชอ่าซึ่งเป็น
น่ารักมาก
expert เลยของเสือเรานะครับอ่า
เจ๋งเลยเจ๋งเลยเจ๋งเลย
มาอีกตึกแล้ว
เมื่อกี้คือตึก wall ตึกผนังอันนี้คือตึก
วอ อ่า
Floor อ่า
นี่
floor
floor
on the floor
พื้น on the floor
นะ floor on the floor โอเค
อื มครับ
อ่ะอาคารนี้มีอะไรให้ดูบ้างครับพี่
ก็จริงๆ อย่างที่เราเห็นนะครับ นอกเหนือจากพื้นแล้วมันสามารถ
ค่ะ
อืม
ดีไซน์มาเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ได้
อ่า
นะครับเราสามารถนำจากพื้นขึ้นไปบนผนังได้
เออ
ส่วนใหญ่แล้วเวลา
อ่าอ่าอ่า
คนที่มาเรียนรู้ที่นี่ก็จะสงสัยเอ๊ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่พื้น terrazzo เนี่ยจะเป็นพื้นส่วนใหญ่
ถูกต้อง
อืม
นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราแสดงให้เห็นว่ามันสามารถเอาไปทำผนังได้
ขึ้นผนังได้ ขอ
อืม
ด้วยอ่า
อนุญาตขออนุญาตไปดูหน่อยนะขอ
อ่ะไปไปไป
เดี๋ยวพา
อนุญาตไปดูนะ
ดูครับ เห็นไหมฮะ
โอ้เออว่ะ
ดีดีดี
สวยงามสวยงาม
สวยมากเลยอ่ะ
สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ถามว่าทำได้ไหมตอบว่าทำได้แน่นอน
อ๋อ นอนเลยเหรอ อือหือ
ทำได้แน่นอน
จากการที่มา upskill ที่นี่
เอ
นี่
อ่า
เท่านั้น้เท่านั้น
เฮ้ยนี่มันเป็น
ครับ
terrazzo เหมือนกัน
terrazzo เหมือนกันครับ
อืม
อ๋อมันแต่มันหล่อเป็นรูปอ่าง
ใช
ถูกต้อง ถูกต้อง
เออ่ทำได้เหมือนกัน
ทำได้เหมือนกัน
ดีเนาะ
เออ
และยากด้วย ต้องบอกก่อนว่า
ใช่มันยากไง
ค่ะ
ยากด้วย เพราะที่เราที่เราสัมผัสอยู่มันเป็นโค้ง
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าทรง curve การขัดให้ได้รูปทรงพวกนี้ยาก
อ่ะ
โอ้ยากมาก
มาก ต้องใช้ช่างฝีมือ
นี่เรามีหลายแบบด้วยอ่ะที่เขาตั้งตั้งไว้ให้ดูสิ
ฉะนั้นเนี่ยจากที่เราเห็นนะครับ
เออ
มันก็จะ
เท่
texture มัน
เป็นตัวชิ้น
มาก
ไม่เหมือนกัน
งานนะครับ ที่เรา
โอ้ทำโคตรดีเลยเนาะ
ใช่
โชว์ให้เห็นนะครับว่าในแต่ละลายใน
ทำดีมากเลยอ่ะ อืม
เออ
แต่ละ material ที่เป็นหินนะครับ
ชอบสีเข้ม
มันจะมีความแตกต่างมาเลย
เออ เนี่ยอันเนี้ยนี่เท่มากนี่เนี่ยใสด้วย
ใส มองทะลุลงล่างเลย
หรอ
มองทะลุเลยเนี่ยมันเล่นกับแสงได้ด้วยไง
อ่า
เออน่ารัก
ถูกครับถูกครับ
ใช่ไหมถ้ามาทำเป็นผนังแล้วแบบว่าเอาแสงไว้ข้างหลังปุ๊บมันกลายเป็นดาวเลย
อืมอืม
ถูกมันจะ bright เลย
ใช่มันเท่มากเลย
นะครับ
สี
นะ
โอเค
ดำสวยมาก
ดีสวยสุด
สีดำสวยอือหือ
ครับ ในการเลือก Product ที่ดีแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ยังเน้นในเรื่องของ skill ด้วย
อืม
อืม
วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะศูนย์เราอะพัฒนาด้าน ซี เอ็ม M แรกคือ Material เราเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ
material material
อ่า
material โอเค
อ่า
ตราเสือเก่งอยู่แล้ว
อืม
สอง เรื่องของ Man นะ
อ่า
แมนโอเค
วันนี้เรามี สิบสอง หลักสูตรบวกด้วยหลักสูตรที่
ครับ
co ร่วมกับกรมพัฒน์อีก ห้า หลักสูตร
อืม
อืม
มีการพัฒนาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็น innovation
อือ
ครับครับ
นะครับมีการ
หือ
validate เครื่องไม้เครื่องมือที่จะเอามาใช้กับช่างไทยเรา
ค่ะ
อืม
นะครับ M ที่สามนะครับก็คือเรื่องของ Machine นะครับวันนี้เนี่ยเรา
อืม
เออ
มีการคิดค้นประดิษฐ์นะครับแล้วก็
ค่ะ
validate ด้วยนะครับสำหรับ Machine ต่างๆเนี่ยที่จะเข้ามาใช้งานในบ้านเราด้วย
อ่า
ส่วน M สุดท้ายนะครับเรื่องของ Method อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย
อืม
เทคนิควิธีการ
นะครับเวลานำเอา Product ใหม่ๆ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศมาใช้ฉะนั้นเนี่ย
อืม
วิธีการทำยังไงให้ได้คุณภาพที่ดีในเรื่องของ quality time และ cost
อือหือ อือหือ
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองอ่
ใช
ยอด
านี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ
ซึ่งที่นี่เรามีสอนครบทั้งหมด
ครบเลย ซี เอ็ม
นี
เพราะฉะนั้น่ใครที่อยาก
อ่า
อืม
จะมีทั้งทั้ง สี่ เอ็ม
ครับ
ครับ
ผมว่าทั้งทั้งของดี
ครับ
อืม
คนที่มีคุณภาพด้วยแล้วก็มีทั้งเทคนิควิธีการที่ถูกต้องด้วย
อืม กระบวนการที่ดี
มาที่นี่ครับนี
ถูกต้อง
อือหือ
่นะ
ต้องผ่านทางไหนนะคะ
เยี่ยมเลย
เออ
เพจ หรือว่าเว็บไซต์
เพจ ได้ทั้ง Facebook
อ่ะฮะ
อ่า
ได้ทั้งเพจเลย
อ่าเข้ามาเลย
อ่าโอเค
อ่า
ตราเสือ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ตราเสือ
ถูกต้อง
นะ
ทักเข้ามาได้
ครับ
โอเค
เลยนะครับก็
ครับ
มีมีสิบสอง สิบสองบวกห้าไหม
สิบสองบวกห้า
สิบสองบวกห้า
สิบสองบวกห้าหลักสูตร
ถูกต้อง
ที่สามารถเรียนรู้ได้และนำไปต่อยอดชีวิตของคุณได้
ถูก
อืม
ทั้งในแง่ของการงานหรือว่าจะไปทำบ้านตัวเองยังได้เลย
ต้อง ถูกครับ
จริง
ถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับ
จริง
มาที่นี่ที่เดียว
ถูกครับ
เอาสักหลักสูตรไหมตอนนี้
ผมอยากเฮ้ยผมอยากทำเทอร์โซ่จริงนะ
อ่
เอาเลยเนาะ
อยากทำจริงอยากทำจริง
า
โอเคฝากด้วยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวอยู่กับพี่สักสองเดือน
คนนี้ โอเคจัดไปเลย
ฮะ
แก่งคอยบอย
แข่งคอยบอยเหรอ